อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีอยู่บนรถอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันสิ้นเดือนนะคะ เราจะ ไปหาซื้อของเข้าบ้านนะคะ และเราจะไปซื้ออะไรนั้นตามไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะวันสิ้นเดือนก็จัดซะหน่อยนะคะ อืม ไปค่ะเราไปดูกันนะคะว่าเราเราจะไปซื้ออะไรกันบ้างเนาะ ก่อนเพื่อนๆนะคะ จะไปชมคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ขวัญด้วยนะคะ ไปค่ะ เราแวะมาซื้อที่ตักขยะที่ตักผงเออ เพราะว่าที่บ้านไม่มีนะคะ นี่ สองอัน สองร้อยห้าสิบรูปี ส่วนตรงนี้เป็นร้านขายของชำนะ คือเป็นร้านแบบ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ ก็ ก็ก็จะมา ซื้อ จานเล็กๆเพิ่มนะคะ ซื้อเพิ่มไปอีกสักสองใบ นะคะ เพราะว่ามันไม่พอใช้เนาะอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ถ้วยจานนะคะ เต็มไปหมดเลย คนดูอันนี้ ข้างหนึ่งเป็นจอบข้างหนึ่งเป็น ไอ้นี่ที่พรวนดินอะ น่ารักดีขวัญว่าจะซื้อสักอันหนึ่งเนาะ เอาไว้ ปลูกผักบนดาดฟ้านะคะ และสามีก็มาซื้อกางเกงนะทุกคน กางเกงนอนนะคะ เพราะว่า กางเกงหน้าหนาวอ่ะคือใส่ไม่ได้แล้วมันร้อนมาก ก็เลยต้องมาซื้อกางเกง หน้าร้อนนะคะ เออ ทุกคนซื้อใส่กางเกงแบบนี้แหละ คือใส่ปีนึงแล้วก็คือทิ้งอ่ะ เออ มันใส่ได้แค่นั้นจริงๆนะคะ เออ ตัวละแปดร้อยรูปีนะคะ อืม และร้านก็จะอยู่ข้างทางแบบนี้เลยนะคะ เหมือนบ้านเราเลยอะ อย่างนี้เลยนะคะ ขายแบบนี้เลยนะคะ เราแวะมาดูเสื้อนะคะ เสื้อใส่ซัมเมอร์นะคะ same เหมือนกันแหละ แต่ว่า ชุดนี้พันห้านะคะ หนึ่งพันห้าร้อยรูปีนะคะ ก็ประมาณชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้าอะไรอย่างงี้ ได้เสื้อกับกางเกงนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาสีเขียวนู่นน่ะ แต่ว่า มันไม่มีไซส์ M นะคะ สามีบอกสีนี้สวย ทุกคนเราเหมือนชุดนอนเลย <laughs> เออ โอเค อ่ะ สรุปก็สีฟ้านี่แหละ ทุกคนดูรถคันนั้น มอเตอร์ไซค์นั้นน่ะ <laughs> เอาอันนี้อีหยังอีก <laughs> ลูกวอลเล่เหรอ Uncle ทำอีกรอบสิ uncle Uncle again again please <laughs> โอ้ยแต่ละอย่างทุกคน <laughs> มันเป็นวันสิ้นเดือนที่แบบว่า เฮฮามากเลย ไปค่ะ เราจะไปไหนต่อนะคะ เราก็ซื้อของที่ตลาดเสร็จแล้วนะคะ เออ ได้กางเกงสามีนะคะ ได้ของใช้ตัวเองนะคะ แล้วก็ทุกคนเมื่อกี้ขวัญซื้อไม้แขวนเสื้อใช่ไหมสิบสอง สิบสองไม้ สี่ร้อยรูปีนะ แล้วทีนี้คือเอาเงินแบงค์พันให้นางใช่ไหม แล้วนางก็บอกว่า แล้วนางก็ทอนมาให้ห้าร้อย เออ แล้วนางบอกว่า เอ่อ งั้นเอาไปอีกเลยอันนึง อีกสิบสองไม้ นางขายให้สองร้อยรูปี <laughs> ตลกมากเลย อันแรกสี่ร้อย อันที่สองสองร้อยนะก็สรุปว่า เออเราได้นะ สองไม้ใช่ไหม เอ้ยยี่สิบสี่ไม้ หกร้อยรูปี สิบสองไม้ก็แค่สามร้อยรูปี เออ แต่ถามว่ามันแพงไหม มันก็มันก็แพงนะ แต่ว่ามันก็โอเคอ่ะ เออ เราก็ได้ใช้จริงๆนะคะ อันนี้พูดเรื่องไม้แขวนเสื้อนะ <laughs> เมื่อกี้ ให้ไปค่ะ จะแวะซื้ออะไรต่อ อ๋อ สามีจะเติมลมรถนะคะ ร้านเติมลมก็จะอยู่ข้างทางแบบนี้เลยนะคะ ทุกที่ก็จะอยู่ข้างทางแบบนี้แหละ ก็จะเป็นร้านเล็กๆแบบเนี้ย แล้วเขาจะมีมิเตอร์บอกนะคะ นู่น มีมิเตอร์บอกนะคะว่ารถยนต์เติมเท่าไหร่ มอเตอร์ไซค์เติมเท่าไหร่นะ รถยนต์ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ เนาะ มอเตอร์ไซค์ไม่รู้เท่าไหร่นะ ขวัญไม่รู้ ขวัญเจออะไรรู้ไหม นู่น แม่พี่น้องเม็ดผัก เดี๋ยวสิซื้อเม็ดผักนะคะ เดี๋ยวสิซื้อเม็ดผัก เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งพร้อมกันกับสามีนะคะ ว่ามันสิมีเม็ดผักอีหยังแน่นะคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ เนี่ยเม็ดผักอ่ะ อันนี้อ่ะดู อันนี้มันมันก็คือแตงนะคะ แตงบวบอ่ะ เนี่ยลองเมลอนมาสั่น เออ ขวัญมีเม็ดมันอยู่นะ อันนี้ Spanish นะคะ เฮ้ย อันนี้พริกอ่ะ อยากได้มาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง ปินดี้ขวัญมีเม็ดมันอยู่นะ เอาอะไรอีก บวบ ขวัญขี้เกียจทำค้างมันมากเลย อันนี้ขวัญก็มีเม็ดอยู่ เดี๋ยวขวัญจะเอาแค่พริกอันนี้กับอันนี้นะคะ สองอย่าง เออ ได้สองอย่างนี่แหละ พอแล้วนะ โอ้ย หอยตรงเต็งตรงเต็งเลยเนาะ ได้มาแล้วจ้า เม็ดผัก ได้เม็ดผักซี่นะคะ แล้วก็เม็ดอ่าน โอ้ย นึกภาษาไทยบ่ออก Spanish แม่มันคืออะไร คิดภาษาภาษาอุดูมันก็ปาลักนั่นแหละ นี่ไง เขียนว่าปาลักนี่ไง แล้วก็พริกอันเนี้ยทุกคนที่เอาไว้ใส่แกงอ่ะ เออพริกใส่แกงนะไม่รู้มันจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องคอยดูนะทุกคนคอยติดตามว่าขวัญจะปลูกได้หรือเปล่านะ ตอนนี้กำลังมีแผนแบบทำดาดฟ้าใหม่เนาะอืมแล้วก็แบบจะทำกระถางใหญ่ๆนะคะ ไปค่ะเราไปไหนต่อไปไปพี่น้องไปว่าไปใส่จักเทือดอกนี้ไปค่ะ สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจแต่เราไม่สิ้นใจนะคะ ไปค่ะ และเราก็มาซื้อของก่อนนะคะ มาซื้อของใช้เข้าบ้านนะคะ ที่ซาลาดินถ่ายได้แค่ข้างหน้านะคะ ข้างในถ่ายไม่ได้นะคะ ไปค่ะ <coughs> ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ <laughs> คนเห็นเห็นแค่เนี้ย หมดเป็นหมื่นเลยนะ หมดเป็นหมื่นรูปีเลยนะ เออ โอ้ยเนาะ อ้าวขนมาใส่นะคะ ยามมาช่วยนะ <laughs> อืม เซนทรัส เดี๋ยวก่อนซื้อของที่นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะ เมื่อกี้เขาเอาอะไรให้ชิมไม่รู้ เอากระบาบหรืออะไรสักอย่างให้ชิมอะ very spicy <laughs> คือแบบเผ็ดมากอะทุกคน เออ เมื่อกี้แกเอาอะไรให้ชิมกระบาบนี่แหละ เออ แล้วแบบมันเผ็ดอะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวขวัญจะไปเซนทรัสนะขวัญจะไปซื้อถั่วลิสงคั่วกับเม็ดฟักทองนะคะ อืม ไปค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วก็ไปต่อนะคะ วันนี้ก็คือแบบจนเย็นแน่ๆนะคะ กว่าจะได้กลับบ้านนะคะขวัญแวะซื้อถั่วที่ เซนโทรัสนะคะ ถั่วกับเอ่ออะไรนะ ถั่วลิสงกับเอ่อ เม็ดฟักทองนะคะ ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขวัญจะไป เอฟ เซเว่น ต่อนะคะ ขวัญจะไปซื้อผักกาดห่อที่ เอฟ เซเว่น นะคะ อืม ไปค่ะ นี่ทุกคนเซนโทรัส เห็นแค่ข้างล่างอ่ะ โอ้ยเนาะเดี๋ยวไปค่ะ เราไป เอฟ เซเว่น กันต่อเนาะ เอฟ เซเว่น ก็ จากตรงนี้ไปก็เลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวานะ <laughs> ไปค่ะ turn left turn right turn left and turn right and turn left เออ นั่นแหละ ไปค่ะ วันนี้แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ คือดูสิ ไม่มีแดดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วไม่รู้อ่ะ น่าจะประมาณบ่ายสี่โมงกว่าๆนี่แหละนะ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะ คนมาเดินนะคะออกกำลังกายตรงนี้นะคะ เออ แล้วเราก็จะไปตรงโน้นนะคะ พอเลี้ยวซ้ายมาแล้วแล้วเราก็เลี้ยวขวาอีกทีนึง เลี้ยวขวาเสร็จก็เลี้ยวซ้ายอีก แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ถึงนะคะ <laughs> มาจนจำทางได้แล้วอะ ไปทุกที่นะคะ โอ้ยเนาะถ้าตรงไปนะคะ ก็จะเจอไฟซอลมัสยิดนะคะ ตรงนู้นทุกคนเห็นไกลๆนู่นไหม อันนั้นก็คือมัสยิดนะคะ ไฟซอลมัสยิดนะ อืม แล้วที่เที่ยวมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ เออ ถ้าแบบถ้า อ่าก่อนที่จะถึงไฟซอลมัสยิดนะคะ ก็ถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะอ่าไปมากาลาฮิลส์นะคะ ไปทางมากาลาฮิลส์นะคะ ขึ้นไปนู่นนะคะ บนภูเขานะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปอีกตอนไหนนะขวัญอยากไปกินบุฟเฟ่มากเลยลามอนตานานะ บุฟเฟ่แบบเป็นหัวหัวละสองร้อยเก้าเก้าสามร้อยเก้าเก้าอะไรเงี้ยเนาะไปกินบุฟเฟ่เนาะ อันนี้คือดอกเฟื่องฟ้าเหรอ โอ้ยต้นดอกเฟื่องฟ้าจริงๆด้วยค่ะนึกว่าไอ้นี่ต้นไม้เปลี่ยนสีวะสัน อันนี้มันจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะมันจะเข้าหน้า summer แล้วนะฤดูใบไม้ผลิแล้วว่ะช่วงเนี้ย อืม ขายดอกไม้ข้างทางนะคะ เออพาเบิ้งเป็นสิละพี่น้องเอ้ยมือสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนนะคะ เราก็จะแบบว่ามาซื้อของครั้งหนึ่งนะคะขวัญก็จะแบบนี้ แหละนะคะ ทุกเดือนก็จะมาแบบนี้นะคะ เออ ไปค่ะใกล้จะถึงแล้วนะ และท้ายสุดสุดท้ายนะคะขวัญมา เอฟ เซเว่น ก็คือซื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ผักแล้วนะคะ แล้วก็ได้อาหารแมวมาแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนดูข้างหลัง คือเต็มที่นั่งเลยนะ เอาดีๆ เต็มที่นั่งเลยนะคะ อืม โอ้บัมเบอร์ โรดบัมเบอร์ และก็จะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าวเนาะ จะไปซื้อกับข้าวไปฝากแม่ย่าก่อนนะคะ แล้วก็ซื้อให้ตัวเองด้วยแหละ อืม นะคะ โอ้อีกแล้ว เออ นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ เป็นวันสิ้นเดือนนะคะ มาซื้อของเข้าบ้านเนาะขวัญคงจะไม่ได้เอาให้ดูนะคะ ว่าขวัญซื้ออะไรมาบ้าง แค่บอกทุกคนว่าเออขวัญมาซื้อของเข้าบ้านนั่นก็เป็นของใช้ปกติทั่วไปนั่นแหละ สบู่ยาสีฟันน้ำมันพืชอะไรอย่างนี้ น้ำตรงน้ำตาลเกลืออะไรอย่างนี้นะคะ อะไรที่หมดก็คือเขียนไว้แล้วก็มาซื้อนะคะ ส่วนของอื่นก็เป็นของใช้ส่วนตัวของขวัญเองนะคะ พวกครีมพวกเอออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีผักนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่ขวัญซื้อไปไว้กินเนาะอืม นั่นแหละมีแค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ไม่เยอะแต่ว่าเต็มท้ายรถเลยนะคะ นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามา ชมจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ขวัญด้วยนะคะ อืม หล่อมากวันนี้ หล่อเหลือเกิน very handsome
No.
No no
Ask your friends.
Yes, my friend said. No need to ask. They already said that you handsome. Very handsome. นะคะ ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็น vlog สิ้นเดือนเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อืม
You know, everything is like